สัมปติปัตอัญชลีอธิอรังอายาจตา สันติธาตตาปรกชาธิกา เทเสตุธัมมังอนุกรรมปิมังปัจชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะปุญญานิปรโลกะสมิงปฏิฐาโหติ ปารินันติติ ขอเจริญสุข กิยาโยมวันนี้ก็ เป็นวัน อธิษฐานเข้าพรรษา อารามใดอารามหนึ่ง เหตุ ที่พระเจ้า ทรงบัญญัติ ให้พระ เข้าพรรษา สมัยก่อน ไม่มี พอไม่มีพระก็โคจร ไม่มีหยุดเลย ชาวบ้าน ที่พระเหยียบคนาบ้างเหยียบข้าวสาลีบ้าง ก็ไปฟ้องพุทธเจ้าเลย ไปฟ้องพุทธเจ้าว่า เหตุไฉนหนอ ลูกศิษย์สมณะโคดมลูกศิษย์สมณของพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีเวลา พ่อค้าเปลี่ยน ค้าขาย พอถึงฤดูฝน เขาก็หยุด ลูกศิษย์สมณะโคดมไม่มีวันหยุดเลย ชาวไร่ชาวนาเขายกคนาไว้ พระก็เหยียบคนาพัง พอพระเจ้าได้ทราบข่าวเท่านั้นเอง พระเจ้าก็เลยทรงบัญญัติเลยเป็นพุทธบัญญัติ ช่วงเทศกาลฤดูฝน เพ็ญกลางเดือนแปด ให้พระอธิษฐานอารามใดอารามหนึ่ง เข้าพรรษา นี่เป็นพุทธบัญญัติ นั้นพุทธศาสนาเนี่ย เขาเรียกว่ามีหลักคำสอน พุทธเจ้าก็กล่าวต่ออานนท์ อานนท์เนี่ยเสียใจมาก อีก3 เดือนพุทธเจ้านิพพานแล้ว อานนท์ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรม ได้บรรลุธรรมแค่พระโสดาบัน อานนท์มีความเสียใจมากเลย ร้องไห้ พุทธเจ้า สั่ง ให้พระไปตามอานนท์มา พออานนท์มาแล้วพุทธเจ้าก็กล่าวแล้ว ดูก่อนอานนท์ เธออย่าเสียใจไปเลย ถึงเราตถาคตนิพพานไปแล้ว ธรรม วินัย ที่เราตถาคตกล่าวเอาไว้ดีแล้ว นั่นแหละเป็นตัวแทน เป็นตัวแทนเราตถาคต ฉะนั้นคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเรามาพิจารณาให้แยบคายแล้วเนี่ย ที่พุทธเจ้ามาอุบัติ เกิดในโลก ตัวพุทธะคือตัวปัญญา คือตัวปัญญาเลย ทีนี้ปัญญาของพุทธเจ้าเนี่ยเป็นโลกุตระปัญญา ปัญญาแจ้งโลกเลย ดินฟ้าอากาศเนี่ย พื้นดินหนาเท่าไหร่พุทธเจ้ารู้ ท้องฟ้าบนอากาศ มีสวรรค์กี่ชั้น พรหมโลกกี่ชั้น พุทธเจ้าแจ้งด้วยปัญญาหมดเลย แจ้งด้วยโลกุตตรธรรม มนุษย์มาจากไหนพุทธเจ้ารู้เลย มาจุติที่ไหนท่านรู้หมดเลย มนุษย์ต้องเวียนว่ายตายเกิด ที่พระเจ้ามาอุบัติเกิดเนี่ย มาลือสัตว์คนสัตว์ ให้มนุษย์เนี่ยมีขอบเขต ความเป็นมนุษย์ มนุษย์สมบัติเนี่ยที่โยมปรารถนาขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติ วันนี้มนุษย์เกิดมา ชาติหนึ่งเนี่ย ถ้ามนุษย์ไม่มีศีล เหมือนคนไม่มีบัตรประชาชน พอไม่มีบัตรประชาชนจะไปทำงานอะไรก็ไม่ได้ เบิกรักษาโรคก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย นี่เปรียบเทียบให้โยมฟัง มนุษย์ก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีศีล เรารักษาสมบัติของมนุษย์ไม่ได้เลย ถ้ามนุษย์มีศีลห้าที่โยมสมาทานเมื่อกี้เนี่ย นั่นแหละสมบัติของมนุษย์ พอเราได้สมบัติของมนุษย์เป็นอะไร สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสมปทา สีเลนิพพุติงยันติ สุคติ คำว่าสุคติ คือไปดี หมดลมจากมนุษย์ไปโน่นเทวโลกแล้วไปเสวยบุญแล้ว นี่อานิสงส์ของศีล ฉะนั้นมนุษย์มีขอบเขตนะ งั้นชีวิตครอบครัวต้องมีขอบเขต มีศีลห้า สามีมีศีลภรรยามีศีล เขาเรียกว่าสามีเทวดา ภรรยาเทวดา สามีซากศพ ภรรยาเทวดา เทวดาซากศพ สามี เทวดา นี่หลักคำสอนวางกรอบมาเลย ทีนี้เรามนุษย์ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่ง แล้วมาเจอคำสอนเนี่ย เรายังมีบุญนะ เราจะบุญขั้นไหนดีล่ะ บุญขั้นหยาบบุญขั้นกลาง บุญขั้นละเอียด บุญขั้นละเอียด ภาวนาเนี่ยโยม ภาวนาเนี่ย บุญขั้นละเอียด รักษาศีลบุญขั้นกลาง บำเพ็ญทาน บุญเบื้องต้น บุญอย่างหยาบ เพราะอะไร เพราะเรา เหมือนเราต้องไปต่างจังหวัด เราไปเชียงใหม่ ไปใต้ เราต้องเตรียมของไปเลย ไปกี่วันเราก็เตรียมอาหารหวานข้าว ของแห้งเตรียมเลย7 วัน บุญที่เราทำก็เหมือนกัน อำนาจทานบารมี ทานอุปบารมี ทานปรมัตถบารมี ที่เราบำเพ็ญทานเนี่ยเตรียมเสบียงกลังไว้ พอหมดลมก็เสวยบุญแล้ว ขึ้นชื่อว่าความอดอยากยากจนจะไม่มี บารมีธรรมอันนี้พุทธเจ้าให้สร้างไว้ เหมือนพระอนุรุทธนะ พระอนุรุทธเนี่ยสองคนพี่น้องเนี่ย พระอนุรุทธ มหานามะ สองคนพี่น้องเนี่ยปรึกษาเป็นศากยวงศ์ เด็กๆเล่นกันเนี่ย เล่นก็ถ้าคนไหนแพ้ต้องเอาขนมให้ พระอนุรุทธนี่เล่นแพ้ทุกเที่ยวเลย และให้คนใช้ไปเอาขนมที่แม่ แม่ก็หาอุบายสอนลูก ล้างถาดแล้วก็คว่ำถาดให้คนใช้มา คนใช้พอมาถึงอนุรุทธ ถาดเปล่า พอมาให้อนุรุทธร้อนถึงเทวดาเลย เทวดาเนรมิตขนมเต็มถาดเลย ข้าวหนมไม่มี พอเปิดเท่านั้นแหละขนมเต็มถาดเลย อนุรุทธก็เอาไปเลี้ยงเลย เลี้ยงกันโอ้โหขนมอะไรอร่อยอย่างนี้ ขนมไม่มี กลับบ้าน อนุรุทธ ต่อว่าแม่เนี่ยแม่ ทำไมแม่เพิ่งรักหนูวันนี้ล่ะ ทำไมนะลูก ก็แม่ทำขนมไม่มีโอ้โหอร่อยจังเลย แม่ต้องทำขนมไม่มีให้ทุกวันนะ แม่นี่ตกใจเลย เอ๊ะเรา เอาถาดเปล่า ล้างแล้วก็คว่ำไปขนมไม่มีเกิดได้ยังไง นี่อำนาจทานบารมี ทานอุปารมี ทานปรมัตถบารมี คนเราที่ทำทานมันเนี่ย ขึ้นชื่อว่าความอดอยากยากจนจะไม่มี ทำมาหากินก็จะ รุ่งเรืองเลย เพราะอำนาจบุญที่สร้างไว้ นั้นพระเจ้าจึงวางกรอบไว้ เราเกิดมาเป็นมนุษย์บำเพ็ญทานไว้ รักษาศีลเอาไว้ คนที่รักษาศีล สมบูรณ์เนี่ย รูปสมบัตินี่ไง รูปกายในสมบูรณ์แบบเลย ไม่มีทิฏฐิเลย ศีลบารมี ศีลบารมี ศีลปรมัตถบารมี อาการ32สมบูรณ์เลย มนุษย์ ถ้ามีศีล ที่เราได้ฝึกหัดภาวนาสร้างบุญ ก่อนนอน สวดมนต์ระลึกถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ นึกถึง คุณพระรัตนตรัย แล้วก็นั่งสมาธิ ทำไมเราต้องนั่งล่ะ ทำไมเราจึงต้องกินข้าว ร่างกายนี้อยู่ด้วยข้าวสุกขนมสด ถ้าไม่ทานอาหารกายอยู่ไม่ได้ ที่เราทานอาหารกายยังอยู่ได้ ใจก็เหมือนกัน ใจถ้าเราฝึกหัดภาวนาเนี่ย ให้ใจสงบ นี้พอใจสงบเนี่ย มีอาหารใจ ภัสสาหารมโนตเจตนาหารวิญญาณหาร อาหารเกิดทางใจ อาหารทางใจไง เวลาเรานั่งสมาธิสงบขณะหนึ่งขณะหนึ่ง เป็นคณิกะ คณิกะสมาธิเนี่ย ชั่วขณะเดียวนั่นแหละ พุทธเจ้ายกย่องเลย เตสังอุปสมโมสุขโข ความเข้าไประงับสังขารเป็นสุขหนอ ระงับจิตสังขาร สังขารคือจิต จิตที่เราคิดที่เรานึกที่เราปรุงแต่ง เนี่ยเป็นตัวจิตสังขาร สังขารคือจิต ที่เราคิดที่เรานึกเนี่ยนั้นสังขารเกิด แต่พระเจ้าให้ดับ เตสังอุปสโมสุโข ความเข้าไประงับสังขารเป็นสุขหนอ พอกระแสจิตอยู่กับพุทโธ พุทโธ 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 พอกระแสจิตนิ่งเท่านั้นแหละ ภัสสาหาร มโนสัญเจตนาหารวิญญาณหารเกิด ใจมันอิ่ม สบายใจ พอใจอิ่มใจสบายใจเป็นอะไร ความหิวไงเหมือนเราหิวอาหาร พอทาน3 คำ 5 คำ เวทนาเก่า เวทนาเก่าคือความหิวดับ กายก็อิ่มจิตก็เหมือนกัน พอจิตอยู่กับพุทโธ จิตมันเกิดปีติ อิ่มใจสบายใจ ละอารมณ์อะไร ปฏิฆะ หงุดหงิดนี่ไงโยม อารมณ์ที่หงุดหงิดง่าย โกรธง่าย ฉุนเฉียวง่าย นี่อาหารใจเกิด อารมณ์นี้ดับ เป็นโอสถสำคัญเลย ที่พระเจ้าฝากเอาไว้ เราต้องให้อาหารใจ ใจมันจะละอารมณ์ ละอนุสัยเก่าๆพวกนี้ น้อยลงไปลดลงไปภพชาติจะสั้นลง นั้นพระเจ้าจึงตรัสเอาไว้ บุคคลใดก็ตาม น้อมจิตให้เป็นเอกตาจิตขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ชั่วขณะเดียว มีชีวิตอยู่วันเดียว ดีกว่าคนที่เกิดมาต้อง100 ปี คนที่เกิดมา100 ปีคิดทั้ง100 ปี แต่เรามีปัญญาดับ ขณะหนึ่ง นี่ภพชาติจะสั้นลง นั้นคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหวางไว้ละเอียดเลย ขอให้เรามีศรัทธาเชื่อเท่านั้นแหละ และน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เราจะได้มีที่พึ่งทางใจ งั้นใจนี่ไม่มีที่พึ่ง เพลิงทุกข์มันเผา เพลิงกิเลสก็เผา เพลิงทุกข์ก็เผาที่เรากราบพระนี่ไง ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน นี่ไง ที่เรากราบพระอยู่ ผู้รู้ ผู้ตื่น รู้นี่ รู้อะไร ที่พระเจ้าแจ้งอริยสัจสี่แจ้งทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี้ตัวปัญญาพวกนี้ต้องฝึกไว้ ถ้าเราไม่ฝึกเราหลงนะ แก่ตัวเราหลงแล้ว เราดูพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราสิ เกาะอยู่กับลูกหลาน แล้วก็หลงแล้ว อาตีตาลมมันผุดมาผุดมาหลง เนี่ยโทษของเขา แต่ถ้าเราฝึก สร้างวิชาให้เกิด วิชาพุทธเจ้าเนี่ยให้มีสตินี่ครับ คูโลเหยียดรู้ก้มรู้เงยรู้ หลับตารู้ลืมตารู้นี่กำหนดทางกาย ถ้ากายทันนี่สติเราดีแล้ว สัญญาขันธ์จะดี ความจำได้หมายรู้เนี่ย จะดีขึ้น นี่สติกำหนดทางกาย ถ้าสติทันทางอารมณ์ อารมณ์ใจเนี่ย ละเอียด ใจ สังเกตในใจเราเนี่ย คิดเรื่องอะไร นึกเรื่องอะไร ปรุงแต่งเรื่องอะไร เคลิ้มเรื่องอะไร เพลินเรื่องอะไร ถ้าเราทำสติให้ที ถ้าทันอารมณ์ทางใจ หยาบก็ตาม หีนังวาปณีสังวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม ภายในก็ตามภายนอกก็ตาม ถ้าสติทัน แก่ตัวไม่หลงแล้ว เป็นผู้มีสติเป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้ว นี่พระเจ้าสอนไว้ ถ้าเราไม่แก้เราเนี่ยโอ้โหแก่ตัวหลง หลงน่าสงสารโยม คนเฒ่าแก่บางคนเนี่ยเขาขำคอกเลย ไม่งั้นไม่มีใครดูแลเนี่ยโอ้โห หยิบโน่นชนนี่ดีไม่ดีไฟช็อตอีก นี่สัญญามันดัง นั้นกระแสจิตของมนุษย์เนี่ยเป็นธาตุของอารมณ์ ต้องฝึกไว้ ฝึกให้มีสติ ถ้าเรามีสติเนี่ยมีคำสอนพุทธเจ้าแล้ว สัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาสติ คือสติคล่องตัว ทั้งภายในภายนอกสติคล่องตัว ทำให้ ตนเองมีปัญญาแล้ว สมาธิ คำว่าสมาธิเนี่ย จิตเนี่ย มีญาณ เหมือนโยมมาวัดวันนี้ มีรถมา นิยานพาหนะ มียานพามาวัด เดี๋ยวมียานพากลับบ้าน มีรถยานพาหนะ จิตก็เหมือนกัน ถ้าคนไหนมีสมาธิมีญาณแล้ว เราจะไปไหนดีล่ะ ใจที่ตั้งใจเอาไว้จะไป โลกุตตรธรรมพรหมโลก เทวโลก เนี่ยมนุษย์ มีที่พึ่งทางใจแล้วอุ่นใจ ฝนตกเราก็มีร่ม เนี่ยที่สร้างศาลาเนี่ย การแดดการฝน ฝนตกก็ไม่เปียกเหมือนโยมมีบ้านเห็นไหมปลูกบ้าน ฝนตกก็ไม่เปียก ร้อนก็มีแอร์ ให้กายอยู่ได้ ใจก็เหมือนกัน ใจต้องมีธรรมะประจำใจไว้ มีธรรมะเป็นขอบเขตของใจ ส่วนกายมีศีลเนี่ยมนุษย์เกิดมาสร้างบารมี สร้างบุญให้ตนเอง สมกับที่เราเกิดมาเจอคำสอนของพุทธเจ้า ภาษิตที่กล่าวไว้ มนุษย์เกิดมาว่าจะมาหาแก้ว พบแล้วไม่เอาจะเกิดมาทำไม ไอ้ที่รักมันก็ยอม ไอ้ที่หลอกมันก็ลวง ทำให้เป็นห่วงเป็นใย เลิกรักละหยอกออกจากกาม เดินตามขันธ์ทั้งห้าพระสัมมาเรื่อยไป เนี่ย เป็นคำโครงพิจารณา ใจเราได้มีหลัก งั้นก็ฝากหลักธรรมคำสอนช่วง3 เดือน เราได้อบรมศีลธรรมให้ใจเข้าถึงธรรม ฉะนั้นพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ ภาพแห่งพระรัตนตรัย เจตนาที่เป็นกุศลทั้งหมดที่ญาติโยมปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ
ญ
วันนี้ปัจจัยได้17,000